Okay. Yeah.
ไม่ง้อไทยหันพึ่งญี่ปุ่นช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภค นายสอนชัยศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีลาวเดินทางไปพบนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เพื่อขอให้ประเทศญี่ปุ่นช่วยเหลือประเทศลาวในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภค เพื่อผลักดันประเทศลาวให้เป็นศูนย์กลางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในด้านอื่นๆ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นรับปากว่าจะช่วยแต่จะช่วยเป็นรายโครงการและควบคุมตั้งแต่ต้นจนจบ จะไม่ช่วยโดยการให้เงินรัฐบาลลาวมาสร้างเองเพราะเกรงว่าโครงการจะล้มเหลว เนื่องจากประเทศลาวมีดัชนีการคอร์รัปชันติดอันดับต้นๆของโลก ในเพจสื่อข่าวลาวก็มีชาวลาวได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นเงินที่กู้และให้เปล่าที่ได้มาจากประเทศไทยก็ไม่เห็นจะสร้างเสร็จสักโครงการ หรือเสร็จก็ไม่ได้มาตรฐานเพราะแดกกันอย่างเดียว ยังมีหน้าหันไปพึ่งพาประเทศญี่ปุ่นอีกนะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ประเทศลาวนะครับผมนะฮะเพราะมีข่าวว่านะครับ นายกของประเทศลาวครับก็คือนายสอนชัยศรีพันดอนนะครับได้เดินทางไปญี่ปุ่นนะครับเพื่อเจรจาให้ญี่ปุ่นมาช่วยครับ มาช่วย หมายความว่าไม่สามารถกู้เงินได้ครับ คล้ายๆว่าถ้าเป็นอันนี้ก็คือไปขอเงินนะฮะหรือว่าไปอ้อนวอนนะครับให้ประเทศรวยๆเนี่ย เอาเงินมาสร้างลงทุน ในประเทศลาว นะครับในประเทศลาวนะครับผมก็คือไม่สามารถกู้ได้แล้ว ก็คือตอนนี้ประเทศลาวไม่อยู่ในสถานะที่จะกู้เงินใครได้นะครับว่าเต็มเพดาน เต็มเพดาน ดังนั้นนายกของลาวครับนายสอนชัยศรีพันดอนก็เลยต้องเดินทางไปหาใครล่ะครับเพราะไปจีนไม่ได้แล้ว จีนกู้เต็มแม็กแล้วจะไปให้จีนมาช่วยอื่นๆก็ไม่ได้แล้ว ก็มุ่งหาระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่น ก็ต้องไปญี่ปุ่น นะฮะ คล้ายๆประเทศเขมรนะครับ ที่จะไปขอกู้กู้กู้จากจีนเช่น กู้จะสร้างคลอง ฟูนันเตโชและก็จีนรู้ทัน จีนรู้ทันว่า ถ้าจะให้กู้แล้วก็กู้กู้ประเทศที่ยากจนประเทศที่ด้อยพัฒนารุนแรงแบบนี้ ไม่มีปัญญาที่จะสร้างเองได้ แล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะ กู้เงินแล้วก็ใช้เงิน ดังนั้นถ้ากู้ไปแล้วเนี่ยเขาหมายความว่ามันเหมือนกับเป็นการคิดของคนที่ฉลาด แต่การกู้นั้นนำไปคอร์รัปชัน อย่าลืมนะครับว่าจีนเนี่ยเกลียดการคอร์รัปชันครับจับประหารเลยนะ จีนคงฉลาดแล้วล่ะครับ ถ้าไม่ได้ประโยชน์จริงๆมันไม่ให้ ดังนั้นที่จะกู้แต่ละปีของประเทศด้อยพัฒนาเนี่ย นั่นคือการการันตีว่าเป็นการหาเงินแบบวิธีหนึ่งของประเทศด้อยพัฒนาจากผู้บริหารประเทศด้วยการอ้างการกู้เงินมาสร้างนั่นสร้างนี่ให้กับประเทศ แต่จะหากินในเงินกู้นั้น เช่นจะกู้ถึง หกหมื่น ล้านเพื่อจะมาให้สร้างคลองฟูนันเตโช โครงการอย่างนี้นะครับ แต่พอมาดูครับคลองแคบๆดังนั้นจีนก็เลยปฏิเสธเมื่อจีนปฏิเสธที่จะให้เงินกู้ ก็หมายความว่าในปีหกแปดเนี่ยผู้นำเขมรจะไม่มีเงินบริหารประเทศ คือคิดไว้ว่าจะกู้เข้ามาแต่ไม่สำเร็จนะฮะดังนั้นเขมรก็เลยประชดหันไปหาอเมริกันหันไปหาสหรัฐอเมริกาจากนั้นก็พยายามที่จะไปหาซาอุคือขอกู้อย่างเดียวนะฮะแต่ก็ไม่ได้เขมรปีนี้เนี่ยปีนี้ถัดไปงามไส้ครับนะฮะเพราะเรื่องแบบนี้ครับจะเอาเงินมาจากไหนครับนะเช่นกันครับเช่นกันกับอีกประเทศหนึ่งก็คือลาวครับเขาเป็นหนี้จีนมหาศาลจนไม่มีปัญญาใช้หนี้ได้เรื่องหนี้เลยครับสำคัญต่อลาวครับประเทศจีนเป็นเจ้าของหนี้ก้อนใหญ่รายใหญ่ที่สุดที่ไม่สามารถใช้หนี้หมดได้แล้วประเทศอื่นๆล่ะครับเช่นประเทศไทยเนี่ยเมื่อไหร่ประเทศไทยจะได้เงินใช้หนี้จากลาวจากนั้นมาไทยก็เลยช่วยเหลือหมายความว่าอย่ามากู้ไทยเลยเพราะคุณไม่สามารถใช้ได้ประเทศไทยก็ช่วยเหลือในการให้ฟรีครับเช่นล่าสุดที่ให้เงินช่วยเหลือทำถนนและก็มีหลายรอบที่ประเทศไทยช่วยเหลือครับทีละห้าล้านห้าล้านห้าล้านขนาดจะประชุมเกี่ยวข้องกับเรื่องกาแฟก็ยังขอเงินประเทศไทยห้าล้านประเทศไทยต้องให้ฟรีทีละห้าล้านห้าล้านแต่ละโครงการที่เขามาขอและให้กี่ร้อยล้านนะหรือพันล้านเนี่ยนะฮะให้ทำถนนก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำหรือเปล่านะครับดังนั้นตอนนี้ประเทศลาวก็คือกรอบแล้วครับไม่สามารถกู้ได้อีกแล้ว เมื่อกู้จีนไม่ได้ครับ เป็นหนี้จีนกู้จีนไม่ได้ แล้วมันไม่มีเงินก้อนใหม่ ที่จะมาบริหารประเทศ หรือ ทำยังไงก็ได้เพื่อให้มีเงินเข้ามาในรูปของการมาลงทุนหรือมาก่อสร้างให้ ก็จะได้นับว่าเงินนั้นคือเงินเข้ามาในประเทศ นะเพื่อให้เข้าระบบ ดังนั้นลาวเขาก็จะมี ดังนั้นลาวเขาก็จะอาศัยข้อมูลนี้ในการขอหรือกู้ยืมแล้วก็แล้วก็เอามาสร้างในลาว มันก็จะเข้าข้อคำว่า เงินทุนไหลเข้า เอฟ ดี ไอ ทั้งทั้งที่ความเป็นจริง ไม่มีอะไรภายในนะครับลักษณะเมื่อเรียก ลักษณะเหมือนกับว่าให้ต่างชาติเนี่ย เข้ามา ลักษณะเหมือนเจรจาให้ต่างชาติเนี่ยเอาเงินเข้ามาสร้างอะไรก็ได้ ให้เหมือนกับว่ามีเงินนำเข้า เพื่อจะเอายอดนี้ไปใช้ในระบบว่า มี เอฟ ดี ไอ หรือว่ามีเงินไหลเข้า เช่นกัน ปีหกแปดนี้จะต้องมีการเคลื่อนไหวครับ ดังนั้น นายกของลาวก็เลยเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศตรงข้ามกับจีนอีกแล้วครับแต่สถานะของนายกของลาวทำได้แค่ ไปขอเงินครับไปขอเงิน แน่นอนประเทศที่เจริญแล้วแบบนี้ครับเวลามีประเทศด้อยพัฒนามาหาครับ เวลามีประเทศด้อยพัฒนามาหา ก็คงคิดอะไรไม่มากครับก็คือจะมาขอเงินเพื่อไปทำอะไร นะครับมันเป็นอย่างนี้ครับ นายกของลาวนะครับนายสอนชัยศรีพันดอนนะครับได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อขอให้ญี่ปุ่น มาช่วยประเทศลาว ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภค เพื่อผลักดันให้ประเทศลาว เป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุน การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจและอื่นๆย้ำนะครับ ไปขอ ให้ญี่ปุ่นมาช่วย แต่คำต้องการของเขาเนี่ย เหมือนจะให้ญี่ปุ่นมาช่วยสร้างทุกอย่างให้ลาว ประมาณว่าฉันไม่มีเงินมาช่วยสร้างให้หน่อยนะ แต่สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันยิ่งใหญ่ครับแต่สิ่งที่เขาต้องการมันยิ่งใหญ่เกินเหตุเกินเบอร์ คือคุณไม่ต้องการลงทุนอะไรแล้ว ขอร้องญี่ปุ่นว่ามาสร้างสาธารณูปโภค ภายในประเทศลาวให้หน่อยทั้งหมดเลยโดยลาวไม่ต้องเสียเงินสักบาท ก็คือให้ประเทศที่เจริญแล้วอย่างญี่ปุ่นเนี่ย เอาเงินมาสร้างให้เลย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับผม <laughs> นะแต่อันนี้ ไม่ได้กู้นะก็คือ ให้ประเทศญี่ปุ่นมาสร้างให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าบนดินระบบสาธารณูปโภคอื่นๆนะครับน้ำประปา ถนนหนทาง นะครับก็คือสบายเลย ก็คือให้คนเอาเงินมาลงให้ ท่านลองคิดดูว่ามันจะมีประเทศไหนครับที่จะมาทำให้คุณขนาดนั้นได้ก็คงง่ายเนาะประเทศไหนก็แล้วแต่คือไม่มีปัญญาในการสร้างบ้านแปลงเมืองละ ไปขอร้องให้ประเทศนั้นประเทศนี้มาสร้างให้ จะกู้ก็ไม่ได้ แต่ว่าการสร้างขนาดนั้นต้องใช้เงินต้องใช้เงินมหาศาล นะครับดูว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเขาพูดอะไรครับ แต่ทางนายกญี่ปุ่นนะครับ ก็รับปากว่าจะช่วยแต่จะช่วยในรายโครงการ และจะควบคุมการสร้างเองตั้งแต่ต้นจนจบ จะไม่ได้ช่วยด้วยการให้เงินรัฐบาลลาวมาสร้างเอง เพราะเกรงว่าโครงการจะล้มเหลว เนื่องจากประเทศลาวมีการคอร์รัปชันติดอันดับต้นๆของโลก อ้าวงามไส้ละทีเนี้ย ก็คืออยากทัดเทียมประเทศข้างๆยังไม่รู้นะครับอย่าพูดแรงนะครับมนุษย์ถ้ำเขาไม่รู้นะครับว่า รัฐบาลของเขานายกในหัวใจของเขาเนี่ยต้องดันด้นไปขอให้ประเทศอื่นมาสร้างสาธารณูปโภคให้ นะครับ เบอร์ใหญ่มากนะครับก็คือคิดการไกลว่า เมื่อญี่ปุ่น จะมาช่วย ก็จะทำให้รู้สึกว่าประเทศลาวจะเหมือนญี่ปุ่นในอนาคต เพราะว่า แค่ให้มาช่วยนะครับแต่คิดการใหญ่ว่าเมื่อญี่ปุ่นมาทำให้ประเทศลาวแล้วเนี่ย จะผลักดันให้ประเทศลาวเป็นศูนย์กลางการค้า การลงทุนการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจอื่นๆ หมายความว่า ประเทศลาวจะได้เงินมาช่วยเหลือฟรีๆจากญี่ปุ่น เหมือนจะให้ประเทศลาวเนี่ยนะเรียกว่า ทันสมัยระบบรางระบบขนส่งทั้งหมดในลาวนี่เรียกว่า เรียบร้อยแบบว่าสวยงามมากอาจจะยิ่งใหญ่กว่าประเทศไทย เพราะว่าเขาหวังว่าเมื่อญี่ปุ่นมาสร้างเมืองให้แล้วเนี่ย จะสวยงามอลังการจนในที่สุดแล้วนะครับประเทศลาวก็จะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุน คือคิดอะไรมันเกินเบอร์นะนี่คือไปขอให้เขามาสร้างให้ แต่คิดการใหญ่ ประมาณว่าหลังจากนั้นประเทศลาวก็จะเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุน และการท่องเที่ยว และก็เศรษฐกิจอื่นๆ การเงินการธนาคารการอะไรก็จะมาอยู่ในลาวหมด ก็คือเป็นการฟุ้งคิดเอง ถ้าคุณจะคิดขนาดนั้น คุณจะต้องสร้างเอง เมื่อคุณไม่มีศักยภาพ ไม่มี ไม่มีองค์ความรู้ใดๆในการจะสร้างขึ้น และญี่ปุ่นไม่ได้ตอบตกลงว่าจะสร้างทั้งหมดให้ บางโครงการ และไม่ให้จับเงินด้วย ไม่ให้เห็นเงินด้วย อย่าพูดดังนะครับ เดี๋ยวมนุษย์ถ้ำเขาได้ยิน ว่าประเทศเขานี่แย่มาก ยังไม่มีอะไรเลย ไม่สามารถกู้เงินได้ และไปขอร้องให้เขาเอาเงินมาช่วย คือวิธีการคิดแบบนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ เห็นไหมประเทศลาว มีเงินจากต่างประเทศเข้ามาลงทุน ทั้งที่เป็นเงินช่วยเหลือ มันก็จะมีการการก่อสร้าง ภายในประเทศ ดังนั้นก็จะไปตีความว่าประเทศลาวมี เอฟ ดี ไอ มีเงินลงทุนจากญี่ปุ่นเข้ามามหาศาล มาสร้างบ้านแปลงเมืองให้ประเทศลาว ทำให้ประเทศลาวมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ นี่คือผลพลอยได้ครับ เพื่อจะหลอกข้อมูลว่าประเทศลาวมีบรรยากาศในการลงทุน จนมีเงินทุนไหลเข้ามาลงทุนมหาศาล มาสร้างโครงการพื้นฐานทั้งหมดในประเทศ โดยเงินญี่ปุ่นเงินเยนไหลเข้ามา ดังนั้นก็จะเขียนว่ามีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน คือเขาจะคิดอย่างนี้นะ นะครับ มันไม่ง่ายหรอกครับที่จะคิดอย่างนั้นเนาะนะครับ ที่สำคัญครับ หนึ่ง คุณเป็นหนี้ประเทศจีนมหาศาล สอง คุณจะให้ญี่ปุ่นเอาเงินญี่ปุ่นมาสร้างให้ทั้งหมด ให้บ้านตัวเองเจริญ โดยเงินทั้งหมดเป็นของญี่ปุ่น แล้วญี่ปุ่นจะได้อะไรจากประเทศคุณ ก็คิดสิครับว่าไม่มีประเทศไหนให้คุณฟรีๆ แล้วญี่ปุ่นจะได้อะไรจากคุณ ญี่ปุ่นจะใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ไม่ให้กู้เพราะว่าเขาดูออกครับประเทศไหน มีหนี้มหาศาลอย่างไร ถ้าคุณจะไปกู้เขาเขาดูเลย รายรับรายจ่ายประเทศ ตอนนี้ประเทศลาวมีหนี้สาธารณะเท่าไหร่ เขาจึงจะให้กู้ แต่ญี่ปุ่นประเทศไทยต้องการเงินเท่าไหร่กู้บอกมา แต่การบริจาคนั้นประเทศที่เจริญแล้วเขารู้ครับว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่มีคอร์รัปชันต้นๆของโลก มันก็เป็นธรรมดาของประเทศด้อยพัฒนาทั้งหมดครับ ก็จะมีการคิดโครงการแบบนี้ของผู้บริหารประเทศ เพื่อจะกู้กู้กู้โดยไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนใช้หนี้ นะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ที่สำคัญครับเรื่องนี้นะครับมีคนลาวเข้าไปเม้นครับ เรียกว่าโอ้โหนะแสบซวงนะ เช่นคนลาวบอกว่า เช่นเขาบอกว่าเงินที่ได้รับการช่วยเหลือจากประเทศไทย ก็ไม่เห็นสร้างอะไรเสร็จสักโครงการ หรือเสร็จก็ไม่ได้มาตรฐาน เพราะแรกกันอย่างเดียว ยังมีหน้าไปพึ่งพาประเทศญี่ปุ่นอีกนะ นี่คนลาวเม้นเองนะครับ ยังขนาดนี้ แสดงว่าแสดงว่าประชาชนลาวเขารู้เรื่องหมดเลย ว่าเคยกู้ประเทศไหนมาบ้าง โดยเฉพาะกู้จากประเทศไทย และเงินช่วยเหลือฟรีจากประเทศไทย แล้วทำอะไรบ้าง ที่ทำเสร็จก็ไม่ได้มาตรฐาน คนลาวรู้เรื่องหมดเลยครับผมนะฮะนี่แหละครับสิ่งที่นำมานำเสนอครับผมนะฮะโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ